คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย COMICA GTA SAN Andreas เกม Open World ที่ได้รับความนิยมจากเหล่าเกมเมอร์อย่างถล่มทลาย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าชื่อนี้ก็เป็นราวกับ time capsule ของเด็กๆในช่วงยุค 2000 เพราะส่วนตัวผมเองถ้าพูดถึงเกมภาคนี้ ความทรงจำของผมก็คงจะเป็นการที่ได้แอบแม่ เข้าไปเล่นเครื่อง PlayStation 2 ในร้านเกมพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้เล่นเกมนี้กันแบบ co-op ทั้งที่ตัวผมเองก็มี PC อยู่ที่บ้าน เชื่อว่าหลายคนก็คงมีความทรงจำดีๆที่ฝากไว้ในเกมนี้อีกมากมายเหมือนกันครับ แต่แน่นอนว่าในช่วงที่เกม GTA SAN Andreas ออกวางจำหน่ายในปี 2004 หนึ่งสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของโลก Open World ในเกมนี้ นั่นก็คือความลับหรือ Easter Egg ที่ชาว community ของเกมนี้ค้นพบและนำมาเล่าสู่กันฟังบนโลกอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ช่วงยุค 2000 และยังคงเป็นภาพจำของสิ่งลึกลับในเกมภาคนี้จนมาถึงปัจจุบันเลยแหละครับ เพราะงั้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีของเกมภาค San Andreas ผมเองก็จะได้หาเหตุผลในการขายของให้ลูกค้า ในคลิปวิดีโอนี้ผมจึงจะพาทุกคนย้อนกลับไป พบกับ Easter egg สุดโด่งดัง หรือแม้กระทั่งความลับบางอย่างในอดีต ที่คุณเองก็อาจจะยังไม่เคยรู้ของเกม GTA ภาค San Andreas นั่นเองล่ะครับ ในวันนี้ทาง COMICA ก็ได้ส่งเจ้าไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ในรุ่นของ EJoy Uni Pro และเอามาแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นสร้างคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น user ที่ใช้ PC Laptop หรือสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android เพราะเจ้าเซตไมโครโฟนครบจบตัวนี้ก็รองรับการทำงานแบบครอบคลุม และยังสามารถใช้งานแบบ wireless ได้อีกด้วยครับ สนนราคาอยู่ที่ 1,900 บาท มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำ ภายในกล่องจะประกอบไปด้วยตัวไมโครโฟน แต่สังเกตดีๆเนี่ย ตรงด้านหลังมันจะมีตัวรับสัญญาณ wireless ซ่อนอยู่อีกด้วย ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะใช้งานกับสมาร์ทโฟน pop filter แบบตะแกรง สาย USB Type C และหัวแปลงจาก Type C ไปยัง Type A และชิ้นสุดท้ายกับขายึดไมโครโฟน เพื่อที่เราจะใช้งานเจ้าไมค์ตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองแหละครับ ประกอบออกมาหน้าตาก็ดูดีใช้เล่นเลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของตัวไมโครโฟน ทางด้านบนจะเป็นปุ่ม mute เสียงแบบสัมผัส ตัวหมุนปรับระดับ gain ที่จะแยกจาก volume ของตัวไมค์แน่นอนว่าขาดไม่ได้กับปุ่มปรับเปลี่ยนไฟ RGB ที่จะสามารถปรับได้หลายโหมด หรือจะกดค้างเพื่อปิดไฟไปเลยก็ได้ครับ ปุ่มเปิดปิด Noise Cancelling เพื่อตัดเสียงรบกวน และนี่ยังเป็นปุ่มเดียวกับปุ่มเปิดปิดสัญญาณ Wireless ในกรณีที่เราจะนำตัวสัญญาณไปเสียบใช้กับสมาร์ทโฟนของทุกคน แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทดสอบเสียงของเจ้าไมโครโฟนบน PC ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ และสุดท้ายทางด้านข้างของไมโครโฟน จะมีพอร์ตที่รองรับการต่อหูฟังด้วยแจ็ค 3.5 หรือ TRS เพื่อมอนิเตอร์เสียงที่เรากำลังพูดอยู่แบบไม่มี delay เลยเลยครับ เอาละเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้กัน และนี่ก็คือเสียงของเจ้าไมโครโฟน COMICA EJoy Uni Pro ตัวนี้นะครับ ในระดับ volume ที่ 86 แล้วก็ gain ของไมโครโฟนเนี่ยจะปรับไว้ประมาณนี้เลย ลองเทียบกับไมโครโฟนของตัวกล้องดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง และนี่ก็จะเป็นเสียงไมโครโฟนของตัวกล้องนะครับ ตัดกลับมาที่ Comica นี่ก็จะเป็นเสียงของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะครับ character ของเจ้าเสียงไมโครโฟนเนี่ยจะออกไปทางย่านกลางที่ค่อนข้างเด่น ใครที่อยากจะเอาไปทำต่อปรับต่อเนี่ย เสียงมันก็จะดูดีขึ้นมาได้ไม่ยากเลยครับ เอาเป็นว่ายังไงใครที่สนใจเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับ สามารถกดเข้าไปเลือกสั่งซื้อกันได้เลยครับผม ในตอนที่เกมนี้ออกวางจำหน่าย มีรายงานการพบเจอสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติจากกลุ่ม community ของผู้เล่นอยู่บ่อยครั้งเลยเลยครับ ภายในป่าที่มีชื่อว่า Back O' Beyond ในเขต Flint County จึงทำให้สถานที่แห่งนี้โด่งดังในสถานที่ที่เหล่า Myth Hunter มักจะมาตามหาเบาะแสของตำนาน หรือสิ่งแปลกประหลาดที่ซ่อนอยู่บ่อยครั้ง เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดในป่า Back O' Beyond ผืนนี้ คงเป็นความเชื่อเรื่อง Bigfoot Pixie Leatherface และรถผีสิง ที่เหล่าผู้เล่นต่างก็เชื่อกันว่าจะสามารถพบเจอพวกมันได้ในป่าผืนนี้นั่นเองครับ หนึ่งในตำนานของสัตว์ประหลาดที่โด่งดังที่สุดในเกมภาค San Andreas ก็คงจะเป็นเจ้าบิ๊กฟุตที่ผู้เล่นหลายคนเชื่อว่ามันอาศัยอยู่ในป่า Back O' Beyond เพราะภาพถ่ายของมันที่เต็มไปทั่วอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งแผนที่บอกตำแหน่งการพบเห็นเจ้าสิ่งนี้อยู่ภายใน San Andreas แต่โดยบทสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการในปี 2005 ของเทอร์รี่โดโนแวนอดีตผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นผู้จัดการของ Rockstar เขาบอกเอาไว้ดังนี้ครับ Bigfoot น่ะมันไม่มีจริงหรอก ก็เหมือนกับในชีวิตจริงนั่นแหละ และนั่นก็เท่ากับว่าการพบเห็นเจ้าสัตว์ประหลาดดังกล่าวในเกมนี้ มันก็เป็นเพียงแค่ mod เช่นเดียวกันกับเจ้าพิกซี่ Leatherface และ Slenderman นั่นเองแหละครับ ความจริงหนึ่งเดียวที่เกี่ยวกับ Bigfoot ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ใน San Andreas ก็คงจะเป็นลักษณะของเจ้าป่า Back O' Beyond ที่ดูคล้ายกับรอยเท้าของเจ้า Bigfoot นั่นเองครับ ถึงปริศนาหลายอย่างในป่า Back O' Beyond จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการ mod ดัดแปลงตัวเกม แต่มันก็มีสิ่งลึกลับที่ได้พิสูจน์และว่าเป็นเรื่องจริงเช่นกันครับ นั่นก็คือตำนานรถผีสิง คือรถที่มีชื่อว่าเกลนเดลและแซดเลอร์ในสภาพที่เสียหายยับเยิน จะจอดอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ลับตาผู้คนภายในเกม แต่บางครั้งผู้เล่นกลับพบเจอรถดังกล่าว ภายในป่า Back O' Beyond วิ่งได้ด้วยตัวของมันเอง ทั้งๆที่ไม่มีคนขับอยู่ด้านใน แต่ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าจุด spawn ของรถคันนี้ ที่ดันมาอยู่บนเนินเขา จึงมีโอกาสที่ผู้เล่นจะเจอรถเหล่านี้ ตอนที่มันกำลังไหลลงมาจากเนินนั่นเองครับ เหล่าผู้เล่นจึงพากันเข้าใจผิดว่ามันคือรถผีสิง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มี mod ที่ทำให้รถเหล่านี้มีชีวิตขึ้นมา พร้อมกับไล่ชนผู้เล่นอีกด้วย ความชวนหลอนอีกอย่างหนึ่งของรถพวกนี้ ต่อให้ผู้เล่นจะนำมันไปซ่อมที่ร้านสเปรย์สักกี่ครั้ง ตัวรถก็ยังคงสภาพที่เสียหายเอาไว้แบบนั้นนั่นเองแหละครับ NPC ที่จบอย่างปริศนาณทางแยกฟลินต์ใกล้กับป่าแบ็กโอบิยอน ทุกคนจะพบกับ NPC ที่สุ่มเกิดในบริเวณดังกล่าว เขาหรือเธอเหล่านั้นจะหยิบกล้องออกมาถ่ายรูปวิวบริเวณชายฝั่ง ติดกับทางแยกฟลินต์ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจเดินลงไปในน้ำและ ตัวเองตรงนั้นครับ ว่ากันว่าพฤติกรรมชวนหลอนของ NPC ที่เกิดขึ้น เป็นผลมาจากข้อผิดพลาด หรือบั๊กของตัวเกมที่ไม่ได้มีการใส่ทิศทางที่ถูกต้องให้กับ NPC ตัวนี้ บางก็มีการคาดเดาว่าเดิมที แผนที่ของตัวเกมฉบับเบต้าจะมีสะพานให้ผู้คนเดินข้ามไปยังอีกฝั่งของชายทะเล ก่อนที่จะถูกตัดออก และลืมแก้ไขทิศทางการเดินของ NPC นั่นเองครับ น่าเสียดายที่เรื่องราวนี้ถูกตัดออกไปในตัวเกมแบบ Definitive Edition จนชาวเกมเมอร์ต้อง mod ให้มันกลับมา ออกจากป่าแบ็กโอบิยอนมาสู่อะไรที่มันไซไฟขึ้นดีกว่าครับ เด็กๆในยุคที่เกิดมาพร้อมกับ GTA 5 จะรู้ไหมครับ ว่าเราเคยมีดวงจันทร์ที่ปรับขนาดได้ในเกม GTA โดยเราจะต้องใช้ sniper เล็งเป้าและเหนี่ยวไกไปที่ดวงจันทร์ ทันทีที่เรายิงออกไป ดวงจันทร์ก็จะมีการขยายใหญ่ขึ้น นั่นก็เพราะทีมงานไม่สามารถเลือกขนาดดวงจันทร์ที่ถูกใจได้ในระหว่างการพัฒนาครับ มันจึงเหมือนกับว่าเขาตั้งใจใส่ Easter egg นี้เข้ามา เพราะต้องการให้ผู้เล่นเลือกขนาดของดวงจันทร์ด้วยตัวเองครับ และด้านบนฟ้าของเกมภาค San Andreas ในตอนกลางคืน ยังมีหมู่ดาว Rockstar ที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นอีกด้วยแหละครับ นอกจากนี้ผู้เล่นยังมีความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่อาจจะอยู่ภายในเกมนี้ด้วยครับ เพราะการมีอยู่ของสถานที่อย่าง Lil Prop Inn และ Area 69 ซึ่งเป็นการอ้างอิงและล้อเลียนมาจากสถานที่ในชีวิตจริง ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเนวาดา นั่นคือบาร์ที่มีชื่อว่า Little Aliens และฐานทัพของสหรัฐอย่าง Area 51 ที่มักจะมีข่าวลือเกี่ยวกับการทดลองสิ่งมีชีวิต หรือจานบินต่างดาวอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกันกับ Area 69 ที่มีโครงการลับซ่อนอยู่ ในภารกิจที่มีชื่อว่า Black Project ที่เราจะได้เข้าไปขโมยเจ็ตแพ็คและหลบหนีออกมา เราจะได้ยินเสียงประกาศที่เตือนให้เจ้าหน้าที่ทุกคน ที่กำลังจัดการกับร่างของมนุษย์ต่างดาว อพยพออกไปทันที
Could the owner of the alien culture in the diagnostics lab's fridge kindly remove it?
นี่ถือว่าเป็นเบาะแสสำคัญที่เหล่า Meat Hunter ในยุคนั้น ต่างก็ให้ความสนใจกันอย่างมากมาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเอเลี่ยนตัวเป็นๆในเกมนี้เลยก็ตามครับ และสถานที่อย่าง Lil Prop Inn ที่เป็นร้านอาหารในธีมของ UFO ก็มีอีกหนึ่งเบาะแสที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะภายในร้านจะถูกตกแต่งด้วยรูปถ่ายของจานบิน UFO อยู่เต็มฝาผนัง แต่สิ่งที่น่าสนใจจะอยู่ในด้านหลังของร้าน นั่นก็คือแผนที่ของตัวเกม GTA San Andreas ในเวอร์ชันเบต้าที่ทำให้เราเห็นถึงความแตกต่าง ว่ามีสถานที่ใดถูกตัดออกไปในตัวเกมจริงบ้าง และจุดกลมๆที่ปรากฏอยู่ตาม map ก็ยังคงเป็นปริศนาว่ามันคือฐานทัพในตัวเกม หรือเป็นตำแหน่งของ UFO ที่จะปรากฏออกมาในเวอร์ชันเบต้า ถ้าหากทุกคนสังเกตทางด้านบนซ้ายของแผนที่เวอร์ชันเบต้า เราจะเห็นเกาะกลางทะเลที่ไม่ได้มีอยู่ในตัวเกมเวอร์ชันปัจจุบัน ซึ่งผู้เล่นก็ต่างเชื่อกันว่า มันคือคุกกลางทะเลอย่างอัลคาทราซก่อนที่มันจะถูกตัดออกไปในตัวเกมจริง เพราะเหตุผลอะไรก็ไม่มีใครทราบได้ แต่เบาะแสของสถานที่แห่งนี้จะอยู่ในบทสนทนาของตัวละครอย่างไมค์โทริโนและตัวเอกอย่าง CJ ขณะที่สวีทพี่ชายของเขาโดนจับกุม ไมค์ก็ได้บอกกับ CJ ว่าตัวของสวีทกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ทางตอนเหนือ เพราะงั้นเจ้าคุกอัลคาทราซในเวอร์ชันเบต้าที่ถูกตัดออกไป ก็น่าจะเป็นที่เดียวที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองครับ เมื่อทุกคนขับรถตรงมาทางตอนเหนือของ Area 69 เราจะพบกับหลุมขนาดใหญ่ที่ลึกลงไป 6-12 เมตร ซึ่งบริเวณดังกล่าวจะมีรถกระบะถูกจอดทิ้งไว้ โดยด้านในหลุมจะประกอบไปด้วยถุงศพมากมายเช่นกัน และมันก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในปัจจุบัน ว่าใครที่เป็นคนลงมือ หรือเป็นเจ้าของหลุมศพดังกล่าว แต่ Easter egg นี้ก็ได้รับการยืนยันจาก Rockstar ครับ ว่าเป็นการ reference ถึงเหตุการณ์ในชีวิตจริง ของกลุ่มมาเฟียในลาสเวกัสที่นำศพมาทิ้งไว้กลางทะเลทราย ณ สถานีตำรวจของเมืองลาสเวนทูลัสและแซนเฟียโร เราจะพบเห็นกระดานประกาศจับผู้ต้องหา ซึ่งมีรูปของเจมส์เอิร์ลแคชตัวเอกของเกม Manhunt ภาคแรก ติดอยู่บนกระดาน และระบุว่าเขาเป็นอาชญากรที่ก่อเหตุมาตั้งแต่ปี 1992 แต่จักรวาลของตัวเกมในค่าย Rockstar ก็ยังไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการครับ ว่ามีเกมอะไรที่เชื่อมโยง หรืออยู่ในโลกเดียวกันบ้าง มีเพียงแค่ทฤษฎีที่ผู้เล่นตั้งขึ้น และแบ่งตัวเกม GTA ออกเป็น 3 จักรวาล นั่นก็คือ 2D Universe 3D Universe และ HD Universe ที่แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงครับ และนอกจากจักรวาลเกม GTA ในย่าน downtown ของเมืองซานเฟียโร มันก็ดันมีห้องทดลองซอมบี้ของบริษัทที่ชื่อว่าซอมโบเทคตั้งอยู่ภายในเมืองอีกด้วยแหละครับ แน่นอนว่านี่เป็นสถานที่ที่เหล่า Meat Hunter ให้ความสนใจในการสืบหาเบาะแสกันอย่างมากมาย ถึงแม้ว่าสุดท้ายมันจะไม่มีซอมบี้อยู่จริงๆในเกมนี้ Easter egg นี้จึงคล้ายกับการล้อเลียนห้องทดลองเนสของ Umbrella Corporation จากจักรวาลเกม Resident Evil มากกว่าครับ ในระหว่างการพัฒนาตัวเกม GTA SAN Andreas ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกตัดออกไปโดยไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด แต่ไฟล์ Texture และโมเดลของตัวละครนี้ยังคงอยู่ในเกม เพียงแค่ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้นั่นเองครับไซโคหรือแปลเป็นไทยว่าโรคจิต คือตัวละครที่ถูกตัดออกไปจากตัวเกม ว่ากันว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมา ให้เราพบเจอในภารกิจ โดยเขาจะสวมใส่แจ็คเก็ตสีเขียว พร้อมกับหมวกแก๊ปและรองเท้าบูทที่บ่งบอกชัดเจนว่าตัวละครนี้เป็นอดีตคนของกองทัพ แต่ก็ไม่มีใครที่มีข้อมูลที่แน่ชัดของตัวละครตัวนี้ ใครจะเชื่อล่ะครับ ถ้าบอกว่าตัวเกม GTA San Andreas เวอร์ชันต้นฉบับ มีใบหน้าของปีศาจซ่อนอยู่ใน texture ของตัวเกมณ safe house ในเมืองบลูเบอรี่เราจะพบกับใบหน้าที่ดูคล้ายกับซาตาน ฝังอยู่ในพื้นผิวของมัน แน่นอนว่านี่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของ texture ที่เกิดขึ้นจากการชนและสลับด้านกันของ texture แต่ใกล้กันกับสถานที่ดังกล่าว มันก็จะมีห้องที่ถูกปิดด้วยเทปของตำรวจ และบอกว่าภายในนั้นเพิ่งจะเกิดการก่อเหตุอาชญากรรมขึ้นนั่นเองแหละครับ ต้องยอมรับว่าแอบหลอนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงเรื่องของ texture ผมเองก็ต้องขอพาทุกคนย้อนกลับมาในเขตเมืองของลอสแซนโตสกันหน่อยครับ เพราะสุสานไวน์วูดจะมีกราฟฟิตี้ล่องหนที่จะโผล่มาให้เราเห็นในช่วงของกลางคืน ตั้งแต่2ทุ่มจนถึง6โมงเช้า ก่อนที่มันจะหายไปอีกครั้ง หนึ่งในลายของกราฟฟิตี้จะถูกเขียนว่า Grove Street Families แต่อักษรตัว E และ S ที่ลงท้ายและอยู่ใกล้กัน กลับถูกเขียนให้ดูเหมือนเลข 6 พวกมันจึงดูคล้ายกับตัวเลข 666 ที่เรียงต่อกัน ผู้เล่นต่างก็พากันมโนว่า Easter egg นี้อาจจะเชื่อมโยงกับซาตานและสิ่งชั่วร้ายในศาสนาคริสต์ โลกกระจกและโลกคู่ขนานที่ซ่อนอยู่ภายในเกม เรื่องนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นข้อผิดพลาดของตัวเกม แต่มันก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้เล่นอยู่ไม่น้อย ถ้าหากผู้เล่นเดินทางไปที่ยิมใกล้กับบริเวณ Grove Street และใช้ jetpack บินขึ้นไปณมุมใดมุมหนึ่งของห้องนั้น เราจะโผล่ไปยังโลกที่เต็มไปด้วยความมืด แต่ถ้าหากเราใช้sniper ส่องเข้าไปในความมืดนั้น มันก็จะมี NPC ที่กำลังเดินใช้ชีวิตไปมาอยู่อีกด้วยแหละครับ ในเกมภาคนี้ยังมีEaster egg และเรื่องแปลกประหลาดอยู่อีกมากมายเลยครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมนำมาแค่เรื่องราวที่น่าสนใจ และเพื่อนๆหลายๆคนคงจะยังไม่เคยได้ยิน ถ้าหากทุกคนชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เอาไว้เพราะผมยังมีคอนเทนต์แบบนี้ที่จะลงเป็นคลิปสั้นๆ ของแต่ละเรื่องราว ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกมากมายสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน โชคดีครับผม
Hey, what's up? Hello?